สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะคะ วันนี้พฤหัสบดีที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ อยู่กับคุณโมไนย เย็นบุตรนะคะ ดิฉันธนวรรณ ปันทะโชติค่ะ
ตามกันต่อนะครับสำหรับกรณีที่โรงกลั่นน้ำมันของบางจากเกิดระเบิดขึ้นเมื่อเช้าวานนี้ครับหลายคนก็ถามตามมาและก็ต้องรอคำตอบอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะอะไรรวมไปถึงการสรุปมูลค่าความเสียหายแต่ที่แน่ๆครับผลกระทบที่จะมีต่อตัวบางจากโดยตรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินไปซ่อมแซมหรือว่าเรื่องของผลกระทบด้านรายได้เนี่ยดูเหมือนว่าคงจะไม่ได้มากนักนะครับเพราะปรากฏว่าบางจากมีการทำประกันภัยเอาไว้สูงถึง สองหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านทีเดียวคุณธนวรรณฮะ
ค่ะและที่สำคัญนะคะผู้ที่เขารับประกันภัยเนี่ยก็คือทิพยประกันภัยนะคะตอนนี้เขาก็เร่งเดินหน้าเพื่อที่จะสำรวจความเสียหายนะคะแล้วก็คาดว่าถ้าหากสำรวจแล้วเนี่ยเบื้องต้นเขาบอกว่าไม่น่าเกินหนึ่งเดือนนะคะนับจากวันที่เข้าไปสำรวจเนี่ยจะทราบตัวเลขความเสียหายทั้งหมดแล้วก็จะเร่งมีการดำเนินจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับทางบางจากนะคะอย่างเร็วที่สุดเลยนะคะเพราะว่าทางกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนคุณสมพรสืบถวิลกุลเนี่ยออกมายืนยันเลยนะคะว่าเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าทางบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่า
อืม
บี ซี พี เนี่ยทำประกันไว้กับบริษัททิพยประกันภัยวงเงินความคุ้มครอง สองหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะ สองหมื่นสองพัน ล้านบาทเนี่ยเขา ซื้อความคุ้มครองเนี่ยครอบคลุมสินทรัพย์ต่างๆมากมายเลยนะคุณโมไนยไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นนะคะไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบเป็นเครื่องจักรหรือว่า
ครับ
ในกรณีที่ธุรกิจของเขาหยุดชะงักงันอย่างกรณีนี้ก็ต้องมีการหยุดดำเนินกิจการชั่วคราวด้วยเหมือนกันอันนี้ก็จะได้รับ การชดเชยด้วยนอกจากนี้ทางบางจากได้มีการทำประกันความรับผิดต่อบุคคลภายนอกอีก หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
ล้านบาทนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็จะมีการไปสำรวจก่อนความเสียหายถ้าทราบตัวเลขแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมีการไปตีราคากันแต่ทีนี้หลายคนก็กังวลว่าว่าเอ๊ะถ้าหากมันเป็นจำนวนเงินที่สูงๆเนี่ยแล้วอย่างนี้บริษัทที่รับประกันอย่างทิพยประกันภัยเนี่ยนะคะจะได้รับผลกระทบไหมนะคะเพราะว่าบางจากเนี่ยเขาทำประกันไว้เนี่ยในวงเงินกว่า สองหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะซึ่งทางทิพยประกันภัยก็บอกนะคะว่าทางบริษัทเนี่ยมีการส่งไปยังบริษัทรับประกันภัยต่อหรือว่า Reinsurance ในต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นความเสียหายในครั้งนี้จะได้รับการชดเชยแน่นอนและก็ไม่ส่งผลกระทบต่อบริษัททิพยประกันภัยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมา ลุ้นรอดูตัวเลขกันนะคะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นจะต้องใช้เม็ดเงินชดเชยทั้งหมดเท่าไหร่
ฟังดูจากทิพยะแล้วเหมือนกับว่าไม่ว่าจะเป็นการซ่อมหรือว่าการสร้างโรงกลั่นใหม่ก็อาจจะต้องมีการ
นะคะ
cover เรื่องของการเคลมประกันหมดเลยนะฮะสำหรับใครที่ถือหุ้นบางจากก็อาจจะสบายใจได้เปราะหนึ่งเพราะว่าช่วงเช้าวันนี้ราคาปรับตัวลดลงอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้แรงมากนักประมาณยี่สิบสตางค์เท่านั้นตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบสองบาทหกสิบสตางค์นะครับ จากเรื่องภายในประเทศเรื่องของบางจากครับพาไปดูปัญหาใหญ่ของโลกกันบ้างนะครับกับวิกฤตของยูโร
อืม
แน่นอนนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลเองก็พยายามผลักดันมาตรการออกมาแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาให้เป็นรูปธรรมหน่อยก็ต้องดูที่การประชุมของครม.เศรษฐกิจเมื่อวานนี้รวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเขามีการเคาะออกมา หก มาตรการด้วยกันครับที่จะใช้ในการเตรียมรับมือกับวิกฤตของสหภาพยุโรปคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจบอกนะครับว่ามาตรการแรกครับก็คือการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจให้มีความมั่นคงโดยเฉพาะเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนถัดมาครับคือการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณทั้งงบประมาณประจำแล้วก็งบประมาณด้านการลงทุนโดยเฉพาะการเบิกจ่ายงบลงทุนเนี่ยต้องเบิกจ่ายให้ได้สูงกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยการรักษาเป้าหมายการส่งออกนะครับหาตลาดอื่นทดแทนรวมไปถึงดูแลปัญหาการว่างงานโดยเฉพาะนักศึกษาจบใหม่ที่อาจจะไม่มีงานทำถัดมาอย่างที่ห้าครับคือการดูแลด้านการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะเร่งเปิดใช้สนามบินดอนเมืองเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับของเดิมเนี่ยเคยตั้งเอาไว้ว่าจะเปิดใช้ดอนเมืองอีกครั้งคือหนึ่งตุลาคมนี้ก็เลื่อนเข้ามาเร็วขึ้นถึงสองเดือนด้วยกันครับเป็นเดือนหน้าเลยหนึ่งสิงหาคมเพื่อลดความแออัดของสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็สนับสนุนการท่องเที่ยวและอย่างสุดท้ายคือการช่วยเหลือทางการเงินและให้สินเชื่อกับสี่กลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบมากหน่อยก็คือสิ่งทอเครื่องประดับอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ยางนะครับ
ค่ะถึงแม้ว่าทางรัฐบาลนะคะจะออกมายืนยันว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากปัญหาเศรษฐกิจในยุโรปเนี่ยอาจจะไม่กระทบต่อเศรษฐกิจไทยขณะเดียวกันก็พยายามที่จะมีมาตรการคอยรับมือนะคะกับผลกระทบทุกด้านในฝั่งของแบงก์ชาติเองเนี่ยตอนนี้ก็เป็นห่วงนะคะว่าเอ๊ะมันจะไปกระทบต่อตัวเลขเศรษฐกิจไหมนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการส่งออกนะคะที่คาดการณ์ว่าน่าจะลดลงนะคะ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องรับมือกับความผันผวนในด้านของตลาดเงินตลาดทุนด้วยนะคะในฝั่งของตลาดเงินเองเนี่ยแบงก์ชาติล่าสุดเนี่ยเขาได้มีการให้ทางธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีการกันสำรองหนี้เสียเพิ่มนะคะเพื่อที่จะป้องกันปัญหายุโรปนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินของแบงก์ชาตินะคะคุณเกริกวณิกุลเนี่ยก็บอกเหมือนกันว่าในปีนี้เนี่ยทางแบงก์ชาติได้มีการขอให้ธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินทุกแห่งทยอยตั้งสำรองเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเพิ่มด้วยนะคะเพื่อที่อาจจะต้องรองรับความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับปัญหาเศรษฐกิจโลกรวมไปถึงปัญหายุโรปด้วยแล้วก็ที่สำคัญค่ะการเติบโตของสินเชื่อที่ขยายตัวค่อนข้างจะมากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้นะคะก็ถือว่ายังคงต้องเฝ้าติดตามว่ามันจะมีหนี้เสียตามมาไหมนะคะแล้วก็หลังจากที่ขอความร่วมมือไปเนี่ยทางสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตั้งเกณฑ์เนี่ยสูงกว่าขั้นต่ำที่
อืม
แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนนะคะเพื่อที่จะคอยรับมือกับ หนี้เสียที่อาจจะมีมากกว่าปกตินะคะ แล้วก็ที่สำคัญเองเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ทางธนาคารพาณิชย์ทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีการ เตรียมปรับเนื้อปรับตัวนะคะให้เข้ากับสถานการณ์เขาได้มีการเปรียบเปรยด้วยนะคุณโมนายว่าจริงๆแล้วปัญหานี้เนี่ยก็คล้ายๆกับไข้หวัด นกนะคะที่เราไม่รู้หรอกว่าเราเนี่ยจะติดหวัดหรือเปล่านะคะแต่ถ้าเราออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอก็จะมีภูมิต้านทานเพราะฉะนั้นการตั้งหนี้
ครับ
สำรองไว้นะคะเผื่อว่าเป็นหนี้เสียเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ฉีดวัคซีนเอาไว้แล้วนะคะในฝั่งของนายแบงค์ล่ะว่ายังไงกันบ้างนะคะคุณบรรทูลล่ำซำประธานเจ้าที่บริหารและก็กรรมการผู้จัดการของธนาคารกสิกรไทยนะคะก็บอกเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่เห็นสัญญาณการก่อตัวของภาวะฟองสบู่ในหลากหลายธุรกิจโดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์นะคะ แต่ก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าไปย้อนดูการปล่อยสินเชื่อจริงๆเนี่ยนะคะการปล่อยสินเชื่อในภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถือว่ามีกฎระเบียบที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยการเติบโตของสินเชื่อที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่จะต้องเฝ้าระวังเพราะไม่รู้ว่าสินเชื่อที่เติบโตเนี่ยจะตามมาด้วยหนี้เสียหรือเปล่านะคะแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยแนวโน้มของสินเชื่อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีปกติเนี่ยจะโตกว่า จี ดี พี ประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าคุณบรรทูลคาดการณ์ว่า
อืม
จี ดี พี ปีนี้เนี่ยก็น่าจะขยายตัวตามกรอบที่หลายฝ่ายคาดการณ์สักประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นสินเชื่อก็น่าจะโตสักประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ยังไม่เกิดปัญหาหนี้เสียแต่อย่างใดนะคะก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามกันอยู่ด้วยเพราะว่าปัญหาวิกฤตหนี้ในยุโรปเนี่ยตอนนี้ในมุมของเขาเขามองว่าไม่ส่งผลกระทบต่อสถาบันการเงินของไทยนะคะเพราะว่าไม่มีภาระผูกพันในเรื่องการถือตราสารหนี้ในยุโรปแต่ก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ไม่ประมาทแบงก์ชาติขอให้ทำอะไรก็ยินดีให้ความร่วมมือนะคะ
ครับแหมพอฟังคุณบรรทูลแล้วอยากจะไปซื้อบ้านซื้อคอนโด ซื้อทาวน์เฮาส์เลยนะ
ค่ะ
แสดงว่าราคาไม่แพงเกินไปถ้าเกิดว่าไม่เกิดภาวะฟองสบู่นะครับ พูดถึงวิกฤตยุโรปแล้วคุณผู้ชมครับ ผมมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ทางประธานสภาผู้ส่งออกแห่งประเทศไทย คุณไพบูลย์พลสุวรรณามานะครับ นอกจากตอนนี้เราจะเจอปัญหาที่กำลังซื้อของคนยุโรปเนี่ยลดน้อยลงจากวิกฤตที่เกิดขึ้นกับเขาแล้ว อีกด้านหนึ่งครับเรากำลังจะเจอกับเรื่องของการตัดสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรหรือว่า จี เอส พี ซึ่งแน่นอนครับว่าในอนาคตยังไงยังไงเราก็โดนตัดเมื่อเรามีการเพิ่มรายได้ภายในประเทศของคนในประเทศให้มีรายได้ต่อหัวสูงขึ้น สุดท้ายก็ต้องโดนตัดสิทธิ์ จี เอส พี อยู่ดี คุณไพบูลย์บอกนะครับว่าจะมี ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมหลักๆด้วยกัน
ค่ะ
ที่จะได้รับผลกระทบหนักที่สุดครับกลุ่มแรกก็คือชิ้นส่วนยานยนต์ ตามด้วยเรื่องของสิ่งทอ ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ และก็รวมถึงกลุ่มอาหารนะครับ ไปฟังกันดูหน่อยว่าผลกระทบนั้นจะหนักหนาขนาดไหนที่สำคัญและเราต้องปรับตัวอย่างไร กรณีที่เราถูกตัดสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากร จากคุณไพบูลย์พลสุวรรณาครับ
ยังไงก็ตามในตัว จี เอส พี แล้วเนี่ยทางยุโรปด้วยด้วยด้วยวิกฤตอย่างนี้เขาคงเพียรพยายามละที่จะ ที่จะลดสิทธิทั้งหลายกับประเทศทั้งหมดแต่ว่าการลดสิทธิไม่ได้แปลว่าเขาไม่ต้องการสินค้านำเข้าเขาก็ยังคงพยายามที่จะให้เป็นภาษีต่ำลงกับประเทศอื่นแต่มาเข้มงวดอย่างประเทศไทยที่จะโดนหนักๆเลยก็เรื่องของ ตัวคุณภาพตัวความสะอาด ตัวมาตรฐาน ยุโรปจะออกกฎเกณฑ์เยอะมากแม้แต่ป่าไม้เขายังออกกฎเกณฑ์เลยคุณโค่นต้นไม้หนึ่งต้นคุณต้องปลูกแทนหนึ่งต้นไม่งั้นคุณจะส่งสินค้าเฟอร์นิเจอร์เข้าไปขายเขาไม่ได้ก็จะเก็บภาษีสูงขึ้น
ครับ
carbon footprint ที่เราเคยกันอยู่ตลอดเวลาหรือแม้แต่เร็วๆนี้ที่พูดถึงเรื่องของเครื่องบินบินผ่านน่านฟ้าเขาก็จะเก็บเรื่องของการปล่อย มลพิษอากาศซึ่งประเทศจีนก็ไม่ยอมอเมริกาก็ยังต่อสู้กับเขาอยู่รวมทั้งในยุโรปเองก็เพียรพยายามจะทำเรื่องเหล่านี้ควบคู่ไปกับสหรัฐอเมริกา ที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ว่าฉันเป็นผู้บริโภคเพราะว่าอุตสาหกรรมเบาแทบทั้งหมดไม่เกิดขึ้นในสองกลุ่มประเทศนี้แล้วเขาก็จะมากำหนดให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนของเขาได้สินค้าที่ดีที่สุดแต่ไม่ได้แพงที่สุดนั่นแปลว่าประเทศไทยก็ต้องพิจารณาเรื่องเหล่านี้ว่าสิทธิ จี เอส พี อาจจะเป็นเวลากระตุ้นเราแล้วหรือเปล่า ว่าเราต้องมาคิดถึงเรื่องต้นทุนทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นที่อยู่ในเมืองไทย
ครับ
แล้วเราทำอย่างไรที่จะสร้างความเชื่อมั่นเหล่านั้นว่าเราทำได้แล้วเราแตกต่างกับประเทศคู่แข่งของเราในอาเซียนนั่นแปลว่าเราก็จะมีโอกาสเดินเขาเรียกว่ายืนพ้นเหนือระดับของราคาที่เป็นราคาเฉลี่ยทั่วไปแต่ว่าทั้งหมดขึ้นอยู่กับการเจรจาของภาครัฐบาลว่า จี เอส พี เป็นอะไรที่รัฐบาลต้องเก็บข้อมูลในส่วนของภาคการผลิตของเอกชนไทยแล้วไปเจรจาระหว่างรัฐต่อรัฐนั่นแปลว่าเราจะต้องชี้ให้เขาเห็นว่าถ้าการที่สิทธิ จี เอส พี หายไปมันจะมีส่วนกระทบขนาดไหนกับสินค้าที่เราต้องนำเข้าจากยุโรปเพราะหลายส่วนของเครื่องจักรของเครื่องเคมีภัณฑ์ยาเวชภัณฑ์รักษาโรคเราก็พึ่งพานำเข้าจากเขา อันนี้ก็เป็นส่วนที่อยู่ที่เจรจาแล้วเขาจะมองเห็นแค่ไหนแต่ที่ที่แย่ที่กำลังจะแย่นะไม่ใช่แย่กำลังจะแย่ก็คือว่า ยุโรปประกาศชัดเจนแล้วว่าเขาจะคืนสิทธิพิเศษให้กับพม่า นั่นแปลว่าเขามีทางเลือกละเหตุที่เขาพูดอย่างนี้ไทยเองก็ต้องมาประเมินใหม่ว่าเมื่อก่อนอาจจะพูดกับเขาแล้วเขายอมง่ายๆเพราะว่าไม่มีทางเลือกต้องการสินค้าที่มีมาตรฐานราคาพอใช้ได้โดยใช้ไทยเป็นฐานใหญ่แต่ว่าพอพม่าเขาอาจจะให้เวลาอีกสามปีห้าปีแล้วก็สนับสนุนเชิญชวนคนไปลงทุนโดยใช้สิทธิ จี เอส พี เป็นตัวต่อรองก็แปลว่าการย้ายฐานการซื้อจากประเทศไทยในสินค้าขั้นประถมก็จะไปอยู่ที่พม่ามากขึ้น
อืม
เกิดขึ้นในแง่ของกำลังซื้อก่อนว่าตอนนี้เนี่ยระบบธนาคารไม่ได้ปล่อยกู้ง่ายๆผู้นำเข้าอยากจะซื้อของเหมือนเดิมแต่ในราคาเหมือนเดิมเหมือนกัน
อืม
ในขณะที่เรามีเรื่องต้นทุนการผลิตที่เปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นค่าขนส่งที่แพงขึ้นรวมทั้งค่าแรงของเราต่อหน่วยอย่าบอกว่าค่าแรงเพิ่มสามร้อยบาทจากอัตราไม่ไม่ถึง
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหล่านี้เนี่ยไม่กระเทือนแต่แท้จริงแล้วมันเป็นค่าแรงสะสม เพราะว่ามันตั้งแต่ต้นน้ำตั้งแต่ เอส เอ็ม อี Supply Chain ทั้งเส้นโซ่อุปทานทั้งเส้นเนี่ยสะสมมาเรื่อยๆแล้วในส่วนมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในขณะที่ อี ยู ก็ประสบปัญหา
ครับ
การจะเปิด Letter of Credit หรือ แอล ซี ในการสั่งซื้อสินค้าไม่ใช่ง่ายเหมือนในอดีตนั้นการต่อรองราคาจึงเกิดขึ้นการบอกว่าให้จ่ายเป็นสามสิบวันได้ไหมเป็นหกสิบวันได้ไหมเป็นเก้าสิบวันได้ไหมจึงมีการต่อรองตลอดเวลา
อืม
นอกเหนือจากการที่ต่อรองเรื่องราคาแล้ว บางคนต่อรองถึงขั้นที่เอาราคาเมื่อสามปีที่แล้วมาคุยด้วยซ้ำไป นั่นเป็นเพราะว่าเขาอยากได้สินค้าเขาอยากขายสินค้าแต่พอเกินจากระดับที่เขาคิดว่าเขาขายได้เขาก็ต้องชะงักเหมือนกันเพราะเขาเอาไปแล้วเขาขายไม่ได้คือผู้บริโภคไม่มีกำลังซื้อทีนี้ นอกจากขั้นตอน จี เอส พี ที่ภาษีจะแพงขึ้นในในอนาคตข้างหน้าแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องปัจจุบันที่เห็นชัดเลยก็คือความอ่อนค่าของเงินยูโร ทำให้ต้นทุนการนำเข้าของเขาในตัวสินค้าต่อหน่วยมันแพงขึ้นด้วย ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ได้เลยเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจของเขาย่ำแย่ค่าเงินเขาอ่อนลงเวลาสั่งเข้าจากเราซื้อจากเราในลักษณะอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งประเทศไทยเงินบาทก็อ่อนค่าเหมือนกันแต่อ่อนค่าแบบค่อนข้างนิ่งเราไม่ได้อ่อนค่าไกลไปของเขาอันนี้จึงเป็นอุปสรรคอันหนึ่งก่อน จี เอส พี จะมาท่านนี้ถ้าบอกว่าเราก็จะเจอทั้งสามทบเลย ทบตั้งแต่ต้นทุนแพงขึ้นไม่สามารถเรียกราคาได้ ทบตั้งแต่เรื่องของยูโรอ่อนค่าเขาไม่สามารถซื้อได้ในในอัตราแลกเปลี่ยนที่แข็งที่ที่เปลี่ยนไปจากเดิมอันที่สามถ้า จี เอส พี มาเร็วกระตุ้นเร็วก็จะเป็นปัญหาว่าเราแข่งกับคู่แข่งรอบบ้านเราที่ยังได้ จี เอส พี อยู่
ครับ
อันนั้นจึง
คุณไพบูลย์ยังเสนอด้วยนะครับว่าถ้าเกิดกรณีเราถูกตัดสิทธิ์ จี เอส พี จริงๆ ความจริงรัฐบาลเนี่ยควรจะมีการไปเจรจากับสหภาพยุโรป แล้วก็ทำ เอฟ ที เอ เพื่อมาชดเชยกับสิทธิ์ตรงนั้นก็น่าจะได้อยู่นะฮะ
อืมก็พอจะช่วยผู้ส่งออกได้มากเลยพอสมควรนะคะ
อืม ครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักโฆษณากันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูตลาดหุ้นไทยกันหน่อยคุณมนายโอ้โหเมื่อวานลุ้นกันตัวโก่งเลย
เป็นยังไงล่ะ
ขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อย ช่วงเปิดตลาดปรากฏว่าช่วงท้ายเนี่ยปรากฏ
ฮะ
ลดลงมาซะอย่างนั้นเลยนะคะวันนี้ทิศทางเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงหน้านะคะ